ต้องพูดตามตรงนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าสายแคมปิ้งเนี่ยนะครับ ผมเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่ามันคงจะต้องใช้เงินเยอะ อยู่พอสมควรนะครับซึ่งพอได้ลองซื้อมาจริงๆก็ มันใช้เงินเยอะจริงๆนะครับผม ถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะฮะการทำตามความฝันของตัวเองนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องใช้เงินนะเนาะนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะฮะว่าการที่ผมจะไปตั้งแคมป์ข้างนอกเนี่ยซึ่งตอนนี้ผมก็ยังซื้อไม่ครบด้วยนะครับ ว่ามันใช้ทุนประมาณสักเท่าไหร่นะครับอันนี้สำหรับการตั้งแคมป์สำหรับผู้เริ่มต้นด้วยนะพูดตามจริงนะว่าการที่จะทำตามความฝันแบบนี้นะครับการที่จะออกจาก safe zone ตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากผมไม่เคยตั้งแคมป์มาก่อนในชีวิตฉะนั้นครั้งแรกมักจะยากเสมอนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าไอสิ่งที่ผมกำลังจะเตรียมตัวตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกที่ผมกำลังจะไปนะครับเพราะว่ามันต้องมีหลายปัจจัยนะครับหนักๆเลยคือเวลางานนะครับโดยส่วนตัวเวลาผมไปเที่ยวผมชอบแบบว่าคนน้อยๆด้วยนะครับผมไม่ค่อยชอบไปคนเยอะแถมไปตอนคนน้อยเนี่ยมันต้องรอวันธรรมดาอีกที่มันต้องใช้วันลาพักร้อนวันธรรมดาอะไรอย่างนี้โอเค สำหรับการตั้งแคมป์นะครับสิ่งที่ผมจะเตรียมตัวเป็นอันดับแรกเลยนะครับนั่นคือกระเป๋าสัมภาระทุกอย่างนะครับโดยผมจะมีหลักๆเลยก็คือตัวนี้ครับกระบะท้ายรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นสิ่งที่สาย touring หรือว่าไม่ต้องสาย touring ก็ได้บางคนที่อยาก แพ็คของเยอะๆมันต้องมีก็ต้องตัวนี้เลยครับของผมนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ50ลิตรหรือเปล่าชิบหายผมลืมสเปคมันได้ยังไงเอาเป็นว่าเราผมค่อยขึ้นโชว์ตอนผมตัดต่อแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตัวเนี้ยตั้งแต่ผมใช้มาก็ถือว่าใช้ดีนะครับมันก็ใช้ดีตามของมันนั่นแหละนะครับแต่ที่ผมพยายามบอกคือมันเป็นกระบะที่ทนทานแล้วก็กันฝนได้จริงๆนะครับเคยพามันลุยฝนมาแล้วนะฮะตัวนี้ ก็ถือว่ามันกันฝนได้จริงๆนะราคาก็ไม่ถึง 3,000 นะครับ ตอนแรกมันเป็นอลูมิเนียมใช่ป่ะเดี๋ยวตอนเคาะแม่งแอบเหมือน ABS เหมือนกันนะครับ เห็นไหม มันดูไม่เหมือนเรากำลังเคาะอลูมิเนียมอะนะฮะแต่จริงๆแม่งทนทานนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับต่อมาคือเรื่องกระเป๋านี้นะครับจริงๆ ส่วนใหญ่ผมจะเอาเก็บเฉพาะไอ้พวกที่เกี่ยวกับการกางเต็นท์อะไรประมาณนี้ซึ่งกระเป๋าที่ผมเลือกใช้เป็นตัวของ Motoboop นะครับเป็นกระเป๋าที่ใครหลายคนเลือกใช้นะราคาประมาณ 1,100 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว66ลิตรนะครับซึ่งถ้าให้แนะนำในการกางเต็นท์ผมแนะนำเป็น66ลิตรนะเลือกเอาใหญ่ๆไว้เลยนะครับเอาไว้ท้ายรถอะไรประมาณนี้นะครับใช้ได้ดีอย่างที่2คือตัว flysheet นะครับอันนี้เริ่มเกี่ยวกับการกางเต็นท์นะฮะ flysheet 3x4 ผมพูดตามจริงว่า แม่งเกินความจำเป็นผมไปหน่อยตอนผมซื้อผมไม่นึกว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้พอซื้อมาจริงๆแม่งใหญ่เท่าห้องผมเลยครับแต่ก็เนี่ยแหละนะครับเราตอนใช้จริงเราค่อยเอาไปพับเอานะครับจริงๆผมกะว่าจะตัดเอากรรไกรตัดแต่ผมว่าไม่เอาดีกว่าเสียดายของนะครับประมาณนี้นะฮะส่วนของสำหรับกางเต็นท์อีกอันนึงก็คือสำคัญมากครับ พัดลม พัดลมแบตเตอรี่ก็เท่าที่ผมใช้นะฮะถามหาความเย็นกับมันได้ไหมจริงๆผมไม่ได้อยากจะได้ความเย็นจากมันนะครับอยากจะแบบนอนสบายอะไรอย่างนี้ผมไม่ได้ต้องการอย่างนั้นนะแต่ที่ผมซื้อตัวนี้มาเพราะว่าแค่ต้องให้มันแบบว่าเป่าลมได้นานแล้วก็ให้มีความรู้สึกว่า เต็นท์ที่ผมกำลังจะใช้อยู่เนี่ยมันมีอากาศหมุนเวียนได้ตลอดนะผมขอแค่ต้องการแค่นั้นแต่เท่าที่ผมได้ทดลองใช้นะลองเปิด ประมาณ 2-3 ชั่วโมงกว่าแบตมันก็ยังไม่หมดนะครับซึ่งจริงๆมันเคลมว่าไอ้แบตตัวนี้มันใช้ได้ประมาณ2วันเลยนะครับแบตแม่งโคตรถึกอันนี้ราคา300กว่าบาทเองอะแต่ตอนนี้ก็ต้องดูระยะยาวนะครับเพราะ <laughs> มันก็เป็นสินค้ากองแก๊งอย่างหนึ่งอะนะฮะ จากจีนมั้งเนี่ยนะครับไชน่าเนี่ยไม่กินไชน่าเนี่ยครับจากจีนนะผม ก็เราค่อยดูกันไปนะครับสินค้าส่วนใหญ่ราคาถูกก็มาจากจีนทั้งนั้นนะฮะต่อมาคือเรื่องไฟฉายนะครับไฟฉายตัวนี้นะครับอันนี้ ผมได้มาจาก Decathlon นะครับ อันนี้ พูดตามตรงว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ผม ไม่กล้าซื้อแต่ผมจำเป็นต้องซื้อและลงทุนสูงด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว Decathlon นะครับ600 ลูเมนนะครับปรับได้ทั้งหมด4ระดับ อันนี้ระดับแรกนะครับมันจะเป็นไฟสีแดงนะครับระดับ2ครับ ระดับ3ครับ4ครับแต่ดูระดับ5นะครับ โอ้โห สว่างทั้งห้องนะครับบอกเลยสว่างทั้งห้องจริงๆโอ้ไฟฉายถ้าใช้ดีๆมันก็ควรดีๆไปเลยซึ่งตัวนี้ สามารถกันน้ำได้ถึง IP7 เลยนะครับก็ประมาณนี้โอเค แต่ทีนี้มันก็มีไฟอีกแบบหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้ก็คือ กระเป๋ากูอยู่ไหนวะนี่ครับ ขอโทษนะฮะอาจจะเรียวๆหน่อย อันนี้เป็นไฟจาก Decathlon เหมือนกันนะครับอันนี้ราคา180 บาทเองนะครับแต่ผมว่าอันนี้เป็นไฟที่ผมจะห้อยไว้ในเต็นท์อะไรประมาณนี้ เป็นไฟที่นวลมากเลยอ่ะ มันนวล มันเป็นแบบไฟ warm white ปะ หรือ cool white วะนะครับไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าไฟมันนวลมากเลยอะดูแล้วมันไม่แสบตาเลยครับถือว่าเป็นไฟที่ดีมากเลยนะเอาไว้ติดกับตรงกับเต็นท์อะไรอย่างนี้ดีมากนะครับผมห้อยไว้ในเต็นท์ต่อมาคือเรื่องเต็นท์ที่ผมใช้นะครับอันนี้คือหนึ่งจำเป็นมากๆนะฮะไอ้ตัวนี้ผมใช้ของ Decathlon เหมือนกันนะฮะ MH 100 ใช่ป่ะ แต่รอบนี้เป็นเต็นท์แบบFace and Back นะครับหรือเป็นเต็นท์ที่ข้างในมันมีตัว flysheet หุ้มที่แบบว่ามันมีกัน UV นะครับแล้วก็เป็น flysheet สีดำนะครับ ก็เป็น flysheet แบบแอบออกแนวส่วนตัวนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับกันน้ำได้กันลมได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับ ว่าเป็นเต็นท์ที่ผมเองก็ต้องดูสเปคมันเหมือนกันนะครับว่ามันสามารถกันน้ำหรือกันลมได้ขนาดไหนนะครับแต่พอรู้ว่าเป็นของ Decathlon นี่ผมก็โอเคนะซึ่งผมได้ลองกางแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้มีภาพให้ดู เป็นเต็นท์ที่ เท่ากับตัวผมเลยส่วนตัวผมสูงประมาณ180นะครับ ตัวเต็นท์มันประมาณ 210 เซนประมาณนี้โดยความสูงนะฮะส่วนความกว้างนี่ผมไม่แน่ใจมันเขียนไหมวะนี่130 เซนนะครับ นี่ประมาณนี้อันนี้ส่วนสูงระหว่างพื้นนะครับกับหัวเต็นท์ก็ประมาณ107 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นเต็นท์ที่โอเคเลยราคาประมาณ 1,800 นะครับเป็นเต็นท์ราคา 1,800 ที่ผมพอใจมากเลยนะครับ จริงๆมันจะมีเต็นท์เดินป่าที่แบบว่าหนักกว่านี้อีกเบาๆกว่านี้อีกไม่ได้แพ็คหนักกว่านี้อีกนะครับเต็นท์เดินป่าแต่ราคาก็จะสูงไปด้วยนะครับ 3,000 กว่าบาทผมไม่กล้าซื้อจริงๆต่อมา ฟูกนอน ผมไม่ได้ใช้เป็นฟูกครับผมใช้เป็นตัวนี้ครับ เต็นท์โยคะ โดยส่วนตัวจะใช้แบบเป็นพวกเป่าลมก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ผมชอบเต็นท์โยคะนะ ผมเคยออกกำลังกายอยู่วันสองวันนะครับ และอย่างนั้นก็ไม่ได้ออกอีกแต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือความนุ่มของมันผมรู้สึกว่าเว้ยมันก็รองรับตัวเราได้นะว่านะครับแถมราคาถูกด้วยนะฮะราคา100 กว่าบาท110 บาทมั้ง <laughs> นะครับ ผมว่าดีนะโอเคเลยอันที่สองไม่ใช่อันไหนเราก็ไม่รู้ นะครับนี่ครับ หมอนเต็นท์ ไม่ใช่หมอนลมหมอนเป่าลม ราคาตัวนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้500 บาทนะครับผม ถามว่าทำไมถึงซื้อมา2อันนะครับจริงๆผมตั้งใจจะซื้อมาอันเดียวแต่ตอนกดสั่งผม เพิ่งเห็นว่าผมกด X ไป2รอบหรือก็คือกดสั่งไป2ตัวนะครับพอกดสั่งมาแม่งราคาเป็นพันเลยโอ้โห แม่งหมอนราคาพันกว่าบาท <laughs> โอเคนะครับแต่ก็ถือไม่เป็นไรนะครับคิดในแง่ดีก็คือ สำรองไว้นะครับหรือไม่ก็เอาไว้แบบเป็นก่ายแล้วกันนะครับเอาแบบ ลองตีนอะไรประมาณนี้แหละนะครับส่วนต่อมาอันนี้คือเรื่องระหว่างการเดินทางแล้วนะครับไอสิ่งที่ผม จะพกอะไรไปไหมโดยส่วนตัวผมพกไปน้อยมากเลยนะ ไม่ได้หนักเหมือนคนอื่นๆเขานะครับ ก็คืออุปกรณ์การถ่ายทำมีแค่นี้จริงๆหนึ่งคือโทรศัพท์ผมกับที่จับโทรศัพท์ของผมเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับกล้อง SJCAM นะครับราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทแต่ที่ผมชอบคือความคุ้มค่าเรื่อง accessory ที่มันแถมมาให้นะครับมันแถมมาให้หมดเลยนะฮะยกเว้นตัวนี้ ตัวนี้มันแถมมากับไอ้ที่ผมจับกับไอ้ตัวไอ้นี่ครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู นี่ผมใช้จับอยู่ ตัวนี้ครับ มันแถมมาให้นะฮะซึ่งผมก็โอเคนะที่จับมันแน่นหนามากเลยอะแต่ส่วนคุณภาพกล้องครับ ก็เท่าที่เห็นครับ เท่าที่เห็นครับสภาพกล้องมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ มันอาจจะปรับ 2K ได้ 4K ได้นะครับแต่มันก็เป็น 4K ที่อยู่ใน bitrate ที่มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเราดูในโทรศัพท์มันก็ชัดนะแต่ถ้ามันดูในหน้าจอใหญ่มันก็มีค่อนข้างมีน้อยเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกของนะครับอันนี้เป็นกรอบนะครับต่อมาคือเรื่องไมค์ไวเลสอันนี้ผมใช้ไมค์ไวเลสของผมเองนะครับ เดี๋ยวนะ พอพูดถึงไมค์ wireless ผมลืมไปว่าผมไม่ได้เปิดไมค์ wireless ชิบหายเมื่อกี้ดีนะมันเป็นไมค์ของโทรศัพท์มันยังเปิดใช้ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็นไมค์ wireless นะครับ ซึ่งมันสามารถปรับการตั้งค่าตัด noise ต้องเรียกว่าอะไรวะ ตัดเสียงรบกวนได้นะครับ ซึ่งมันปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระดับแรกนะครับ อันนี้ระดับ 2 เอ้ย อันนี้เมื่อกี้ระดับแรกครับ อันนี้ระดับ2ครับ ไฟมันจะกระพริบนะครับ คือผมกดทีนึงมันจะกระพริบอย่างเงี้ย1 2 3 อันนี้คือระดับ 3 นะครับ ถ้ากลับมาระยะแรกก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะกระพริบใหม่นะครับ แต่ผมไม่ได้จะมารีวิวไมค์นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ โอเคสำหรับไมค์ wireless นะครับ ผมตั้งใจจะเอามาใส่กับหมวกในนี้นะครับ ซึ่งวิธีใส่นะครับ ผมก็จะใส่ในใต้คางตรงนี้นะครับ หนีบไว้อะไรประมาณนี้ อาจจะหนีบแบบนี้นะครับ ซึ่งคลิปตอนไปสมุทรสาครผมหนีบอย่างนี้ หนีบอย่างนี้ ลมเข้าชิบหายไปป่วงเลยครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใส่แบบนี้มาก่อน อย่างเงี้ยคือเข้าไปข้างใน ลมจากข้างนอกอะไม่เข้า แต่ทีเนี้ยลมจากปากผมอะมันจะชัดมาก ทีเนี้ยสิ่งที่ผมต้องทำคืออาจจะต้องมีวิธีการเปลี่ยนในการติดตั้งสักนิดหนึ่งนะครับ แต่จริงๆมันมีตัวจบก็คือใช้ GoPro กับตัวอะแดปเตอร์ที่เปลี่ยนแล้วก็ใส่กับไมค์นะครับ ที่ต่อกับตัว GoPro ไอ้นั้นน่ะคือยูทูบเบอร์เขาทำกันแต่ว่าเรางบน้อยไง แค่ GoPro ตัวหนึ่งก็ราคาแบบว่าราคาเป็นหมื่นแล้วอ่ะ มันแพงมาก นะครับน้ำตาจะไหลจริงๆมี GoPro มือสองนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูไปนะครับ กลัวลงทุนไปแต่ว่า กลัวได้ไม่คุ้มเสียอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับเรื่องอุปกรณ์การถ่ายทำแต่จริงๆถ้าตั้งแคมป์เนี่ยตอนเนี้ยตั้งแคมป์ของผมมันจบไปแล้วนะครับ แต่เรื่องอุปกรณ์การถ่ายทำนี่มันก็ต้องใช้งบเหมือนกัน โอเค เรื่องไมค์ก็ประมาณนี้นะครับ เราขอใส่ในปกเสื้อก่อน เมื่อกี้ไมค์ได้ยินไหมเนี่ย ผมเสือกทะลึ่งเอาวางไว้ในนี้อีก โอเค หมดแล้ว ต่อมาคือเรื่องนี้ครับ power bank power bank ผมพบเป็น 30,000 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีผมให้ข้อมูลที่พลาดไปนะครับ จริงๆ power bank ตัวนี้นะครับ มันประมาณ 20,000 มิลลิแอมนะฮะ แต่ว่ามันรองรับการชาร์จเร็วได้ถึง 30 วัตต์นะครับผม เนี่ยแหละคือสเปคมัน แต่แค่นี้นี่ผมก็ถือว่าพอเพียงแต่การใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งผมจะใช้คู่กับตัวรถผม รถผมสามารถชาร์จแบตเข้าไปในนี้ได้ และตัวนี้ก็สามารถปล่อยกระแสให้กับตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆได้เหมือนกันนะครับ ก็หมดปัญหาเรื่องการชาร์จแบตไปนะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือเรื่องกล้อง ถ้ากล้องแบตหมดทำยังไง ทำใจครับ ทำใจ มันเป็นกล้องแบบว่าที่มันต้องเสียบ แบตใต้ตูดนะครับ มันไม่มีแบบเปลี่ยนเป็นแบตก้อนนะครับ ถ้าเป็นแบตก้อนเนี่ยดีมาก มันจะถ่ายได้แทบจะทุก 24 ชั่วโมงเลยครับ ก็แค่สลับเปลี่ยนแล้วก็ชาร์จ สลับเปลี่ยนแล้วก็ชาร์จ แต่นี่เป็นแบบแกะก้อนเดียว เนี่ยข้อเสียของตัวนี้คือแม่งแบตก้อนเดียว มันเปลี่ยนแบตไม่ได้ครับ แต่จริงๆมันมีตัวที่มันเปลี่ยนแบตได้ ซึ่งราคามันก็สูงกว่านี้อีกนะครับผม แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับ เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจ โอเค ไม่มีอะไรจะพูด <laughs> โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ใส่นะฮะ ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นกระเป๋าแพ็ค ซึ่งข้างในมีอะไรไหม อ๋อ อันนี้เป็นตัวชาร์จครับ อันนี้ใช้คู่กับไฟฉาย ไฟฉายตัวนี้นะครับ มันสามารถใส่ก้อนแบตได้ทั้งหมด2เวอร์ชันต้องใช้คำว่า2เวอร์ชันนะ ซึ่งเวอร์ชันแรกนะครับที่มันใส่แบตกันนี้ก็คือคล้ายๆเหมือนเป็นแบตก้อนนะครับ ก็อันนี้มันแบบใส่ได้ทั้งหมด2แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขอถอดตรงนั้นนึง นี่เป็นแบตก้อนครับ อารมณ์คล้ายๆเหมือนแบตโทรศัพท์สมัยก่อนนะฮะ แบตก้อนซึ่งสามารถใช้ได้นะครับ ชาร์จได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าแบตก้อนหมดทำยังไง เราใช้ตัวนี้แทนได้ครับ โดยการใช้แบตไม่ใช่ ใช้ถ่านนะครับ พวกขนาด AAA นะครับ ซึ่งสามารถ ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมขนาดมันเท่ากันนะครับ ขนาดมันเท่ากัน เห็นมันใช้ได้เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดแบตตัวนี้หมดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแบตตัวนี้ก็ขนาด 1,900 มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ประมาณสัก กี่ชั่วโมงไม่รู้นะ ไม่เคย test เหมือนกัน ไม่ได้อ่านสเปคด้วยนะครับ แต่ผมคงไม่ได้ใช้ตอนกลางคืนบ่อยๆหรอกนะครับ พอผมใช้ได้วันหนึ่งผมก็ชาร์จอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค น่าจะจบแล้วล่ะนะครับ เรื่องของโอ้อวดชวนชาวบ้านมาดูนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนเรื่องที่จะไปตั้งแคมป์ตอนนี้ จุดหมายตอนนี้ผมขอที่ไหนก็ได้ ที่มันเป็นจุดกลางเต็นท์ที่มีลม แล้วก็หมอก ซึ่งในภาพหัวตอนนี้ก็คงจะเป็นพวกภูทับเบิกหรือมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นภูเขาสูงๆใช่ป่ะ เขาดูดาวอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็แล้วแต่อนาคตนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็ยังไม่รู้นะว่าจะไปที่ไหนดี แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันติดเรื่องงานนะครับ มันต้องหาเวลาว่าง แล้วก็ต้องหาตอนที่คนน้อยๆ ผมชอบตอนเป็นคนน้อยๆ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ